ผมไม่เคยคิดเลยว่าการกลับมายังสวนสัตว์ร้างแห่งนี้ จะทำให้ผมได้พบกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจใดๆ ผมคือนักสำรวจที่หลงใหลการบันทึกภาพธรรมชาติในสถานที่ถูกทิ้งร้าง สวนสัตว์ที่เคยคึกคักไปด้วยเสียงร้องของสัตว์ป่า บัดนี้เหลือเพียงกรงเหล็กขึ้นสนิม และป่าที่เริ่มกลืนกินทางเดิน ผมติดตั้งกล้องจับภาพอัตโนมัติไว้ตามจุดต่างๆ ที่คิดว่าสัตว์ป่าอาจจะกลับมาใช้ชีวิต สองสามคืนแรก ภาพที่ได้มาก็เป็นแค่หมาป่าพเนจร หรือนกกลางคืนธรรมดา แต่คืนที่สี่ ผมเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างผิดปกติ กล้องตัวหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้กรงเสือเก่า บันทึกภาพที่มืดมัวและพร่าเลือน มีเงาร่างขนาดใหญ่คล้ายแมวป่าเดินผ่านไป แต่รูปร่างนั้นดูโปร่งแสง แสงจันทร์ส่องทะลุผ่านราวกับมันเป็นเพียงควัน ผมคิดว่าอาจจะเป็นความผิดพลาดของกล้องหรือแสงสะท้อน ผมกลับไปตรวจสอบกล้องตัวนั้นอีกครั้ง ปรับมุมและเฝ้ารอ และคืนนั้นเอง ภาพที่บันทึกได้ทำให้เลือดผมเย็นเฉียบ มันไม่ใช่แค่เงามัวๆอีกต่อไป แต่มันคือภาพเสือโคร่งตัวใหญ่สง่างาม เดินออกมาจากความมืด ดวงตาของมันเรืองแสงสีแดงก่ำ จ้องตรงมาที่เลนส์กล้อง แต่สิ่งที่น่าขนลุกที่สุดคือเมื่อมันหันข้าง มันไม่มีร่างที่จับต้องได้ ไม่มีเงาที่พื้น ทุกก้าวย่างของมันไม่มีเสียง ไม่มีความเคลื่อนไหวของใบไม้เลย และกล้องตัวนั้นจับภาพมันเดินทะลุกำแพงกรงเหล็กที่ล็อกสนิท ราวกับไม่มีอะไรกั้น นี่คือเสือที่เคยถูกขังอยู่ในกรงนี้ วิญญาณของมันยังคงวนเวียนในบ้านเก่า ภาพสุดท้ายที่กล้องบันทึกได้ คือใบหน้าของเสือตัวนั้นที่เข้ามาใกล้เลนส์มาก จนผมเห็นรอยแผลเป็นเก่าบนหน้าของมัน ก่อนที่จอภาพจะดับลง พร้อมกับเสียงหวีดหวิวที่ดังขึ้นในความมืดที่ผมยืนอยู่เพียงลำพัง ผมรีบวิ่งออกจากสวนสัตว์ร้างนั้นทันที ไม่เคยหันกลับไปอีกเลย บางทีสวนสัตว์ที่ไร้คนก็อาจจะไม่ไร้ชีวิตจริงๆ อย่างที่ผมคิด